ก็ผ่านไปค่ะ ต่อไปเป็นชาวราศีกรกฎค่ะอาจารย์คะ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
เรานับแบบฝรั่งนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
เรามาดูกันว่าชาวราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด จะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตไปพร้อมกันครับ
ค่ะ ตั้งจิตมาเลยนะคะอาจารย์กำลังจับไพ่ให้นะคะ มาดูกันค่ะ เดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีกรกฎมีโชคดีอะไรบ้าง หรือมีเรื่องใดที่ต้องควรระวังบ้างนะคะค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาดูภาพรวมกันเลยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ชาวราศีกรกฎนะครับ ช่วงเดือนนี้จะมีปัญหารอบด้านเลยปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้เราต้องคิดต้องแก้
อื ม
ไม่ใช่ปัญหาของตัวเอง ต้องมาแก้ปัญหารอบด้านคิดหลายสิ่งหลายๆอย่างนะครับผม
<laughs> ค่ะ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 
และมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศ
ค่ะ
หรือมีเกณฑ์การเดินทางเก็บกระเป๋าพร้อมเดินทาง และรวมทั้งเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วยในช่วงช่วงนี้
อืมอืมอืม
เนี่ย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่จริงๆ
จริงจริง
ไพ่มันขึ้นมาเลยนะครับซับจางมาก
ค่ะค่ะ
แต่คุณจะได้อะไรแบบฉิวเฉียด คิดว่าจะไม่ได้เส้นยาแดงผ่าแปดวินาทีสุดท้ายสอบแข่งขันช่วงชิงหรือได้อะไรบางอย่างแบบ แต่สุดท้ายก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วจะมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะปวดหัวนิดหนึ่งนะ ชาวราศีกรกฎกรกฎแบบปัญหารอบด้าน
<laughs> ค่ะ ค่ะ รอบด้านจริงๆ
ปวดหัวซึมเศร้า
ค่ะ
ความเครียดวิตกกังวล
ค่ะ
คิดหลายเรื่องหลายอย่างไม่รู้จะเลือกอะไรดีไปต่อหรือพอแค่นี้เลือกซ้ายเลือกขวาเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มีเกณฑ์การเดินทางเหมือนกันอีกแล้ว
อา
ขี่ม้าควบนะครับหมายถึงเป็นเซลล์ก็ได้นะ
เห็นไหมคะ ขี่ม้า
ทำยอดหรือทำอะไรบางอย่างด้วยเช่นกันนะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่ะ
นี่คือชาวราศีกรกฎค่ะ
กรกฎ
คำถามค่ะอาจารย์คะ มีคำถามมาว่าธุรกิจปีหน้ารายได้จะดีหรือไม่ แล้วกำไรจะได้เป็นก้อนไหมค่ะอ่ะลองดูกันนะคะ
อ่ะ ลองดูนะ
สำหรับเจ้าของคำถามนี้นะคะ ตั้งจิตมาเลยนะคะ นึกถึงธุรกิจที่ท่านทำนะคะ อยากได้กำไรมากเท่าไหน ตั้งจิตมาเลยค่ะ อาจารย์จับไพ่ให้นะคะ
จิตนะครับ
ค่ะ
โอ้ ผมหลับตาจับนะผมไม่เห็น
<chuckles> ค่ะ อ้าว มาดูกันค่ะ ไพ่บอกอะไรบ้างคะอาจารย์ขา
เนี่ยมีเรื่องลังเลใจต้องเลือกซ้ายเลือกขวาดีเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจปีหน้านะครับมีโครงการที่ทำอะไรใหม่ๆหรือต้องมีเกณฑ์การเดินทางคิดเรื่องการเงินเห็นไหมเนี่ยกำไรหรือการหาเงิน
อื ม อืมอืม อืม อืมอืมอืมกำไรหาเงิน
ยังไงก็สำเร็จ
ค่ะ
มีโอกาสจะได้ไม่ต้องกลัวเลยมีโอกาสจะสำเร็จมีโอกาสจะได้และค่อนข้างดีด้วยใช้คำคำนี้
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ต้องกังวลใจนะคุณคิดไปเลยคุณ plan เอาไว้เลยมันจะเป็น The Star ขึ้นมาแล้วก็เรื่องการเงินก็สำเร็จเดี๋ยวการเงินก็จะได้
อ่า อ่า แสดงว่าดีเลยนะคะค่ะ
ดี ดีเลย
นี่ก็คือชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับคำถามโชคลาภดีกว่าอาจารย์เสริมให้นะคะ
กรกฎอ่ะเดี๋ยวโชคโชคลาภ โชคลาภด้วย
โชคลาภชาวราศีกรกฎค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว่าจะมีไหมธันวาคมนี้
ตั้งจิตนะ
ส่งท้ายปีกันเลยค่ะ
จะเหมือนชาวราศีเมถุนไหมที่เขาปังมาก
อ๋อเนาะเนาะ <chuckles> ราศีเมถุนปังมาก อ่า ส่งจิตมาเลยนะคะ
อาจจะไม่มีโชคลาภแต่ทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะ
อ่า
The Sun มา
อ่า
แล้วการเงินเราก็จะดีขึ้นอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าในเดือนนี้
ค่ะ
แฟนเก่าก็ได้คนที่ห่างหายกันไปจะได้กลับมาเจอกันอาจจะนำพาโชคลาภหรือเงินทองในการทำงานหรืออะไรบางอย่างมาให้อาจจะเหนื่อยใจกังวลใจคิดไม่ตกอะไรมาขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับขอบคุณมากเลยครับเนี่ยอาจจะเหนื่อยใจหนักใจอะไรบางอย่างเหมือนต้องแบกภาระรับผิดชอบทุกเรื่องด้วยเช่นกันนะครับผม
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะนะคะ ก็อันนี้เป็นไพ่ได้บอกแล้วนะคะ
ว่าก็มี
ก็ว่ามีโอกาสที่จะได้ค่ะ
ก็มีโอกาสจะได้แล้วก็จะได้จากคนเก่าๆเพื่อนเก่านำพา
ค่ะเพื่อนเก่าค่ะ
แล้วเรื่องเงินอาจจะได้เงินจากคนเก่าๆคนรู้จักหรือเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยขึ้นแน่นอนเรื่องการเงินแสดงว่าดี
ค่ะ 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 นะคะ ดีนะคะ
ชาวราศีกรกฎเนาะ
อ่ะอันนี้ชาวราศีกรกฎนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะดูเพิ่มเติมค่ะ อาจารย์ขาติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็แอปดำแอปแดงแอปฟ้านะครับพิมพ์ Dr Thames Tarot Card นะครับไปติดตามกันก่อนยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องดูวันหนึ่งเราจะได้ดูกันก็เดี๋ยวได้ติดต่อมาได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ใช้วันเดือนปีเกิดถามหาใครนึกถึงหน้าคนคนนั้นใช้จิตสื่อไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเรื่องธุรกิจหรือเรื่องของความรักนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ นะคะ
อ่ะ
อ่ะ
ดูซิว่าเป็นยังไงต่อ
เป็นยังไงบ้างนะคะ
อ่ะทีนี้ผมลืมบอกให้ไปทำบุญนะครับทำปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ทำบุญพวกนี้แล้วมันจะดีมากๆเลยด้วยเช่นกันนะครับผม
จะดีมากๆค่ะ ค่ะ นะคะ อาจารย์ให้เคล็ดลับแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน ครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ หลังจากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับสามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ